แม่บอกอยากได้มอเตอร์ไซค์น้อยๆไว้ขับออโต้เนาะนี่แอบซื้อ บ่บอก นี่ รถใหม่นะจ๊ะสกูปปี้ เนี่ยน่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะอันไปให้ช่างเพิ่นมัดให้เอาซื้ออยู่ชาญยนต์ทำงานที่ชาญยนต์ซื้อรถที่ชาญยนต์เที่ยวกับชาญยนต์นี่ โอ้ย สวยๆเลย เดี๋ยวไปดูว่า อีแม่จะชอบไหม
รถใหม่เลยบ่
มักอยู่บะ เออ <laughs> มักอยู่บะใช่ไม่ลองสตาร์ทดูหันอ้วนสอนแม่สตาร์ทด้วย
โอ้ลืมเปิดสวิตช์สตาร์ทได้มั้ง
เออ เออเอากระเจอง่ายๆเบาๆ
อันนี้ถ้าแม่ขับไปแล้วไปจอด สักพักมันสิดับเครื่องเองนะครับ ถ้าเครื่องดับก็ต้องกดแต่บิดคันเร่งมันก็ติดขึ้นมาใหม่
อ๋อ
หรือบ่ใส่ก็ได้มันสิซอยประหยัดน้ำมัน อันนี้เขาห้อง
อืม อืม
ถ้าบ่อยากให้เครื่องมาดับกับปิดมาทางนี้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าแบบนี้นะเวลาติดไฟแดงนะมันเครื่องมันสิเงียบ
อืม
เออมันสิดับเอง เออบิดคันเร่งมันก็ไปต่อได้
อืม อ๋อบิดเออบิดคันเร่งเลย
เออแม่นบิดคันเร่งมันก็ไปต่อได้
โอ้ไม่ได้ใส่สุดสวย
ใส่ลองขับดูนะคะ
โอ้แคบเลยค่ะ
อ่ะแค่พอค่ะเออโอเคเอาดับเครื่องใส่
ได้ปะ